เราจะมีการขยับยกย้ายใส่เอวไปด้วยนะฮะ
เราจะกล้าแย่งน้องไหมอ่ะ โอ้โห
ยังยังสิยังสิยังสิ
เมื่อกี้ไม่ได้นะเอาคนแรกเลยไหม
เราจะไม่ยอมน้องนะฮะ
เมื่อกี้มีคนเรียก เสียชื่อ เอ เอฟ มากเลยนะ เอออ่อนมากเลยอ่ะดูดิ
บาย
สองคนนี้ตกรอบตกรอบนะฮะเอาไปก่อนเฮ้ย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 
หลุดแล้วเหรอตกรอบ
เฮ้ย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  เฮ้ยโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย
คุณมาริว
เฮ้ย นี่คือยังไงนี่คือยังไง
เอามือก่อนใช้มือก่อนเดี๋ยวนั่งไม่ทัน
โอ้โห นอกจากไม่มีน้ำใจแล้วยังขี้ขโมยด้วยนะครับ
โอ้ย
นี่นี่ไว้ใจไม่ได้เลยมือไม้มือเร็วมากเลยชอบชอบชอบฉกชอบจกอะไรเงี้ย
แสดงว่าชอบโชคเหรอ
เล่นบ่อยเล่นบ่อย
เล่นบ่อย
ช้าตลอดเลยนะจริงไหม
เล่นบ่อยเล่นบ่อย ตอนนี้เหลือแค่ศิลปินท่านเดียวนะฮะที่อยู่ในวงนี้นะฮะ
เออ
ท่านที่เหลือนี้ดูดูหน้าตาของคนที่มีน้ำใจนะฮะดูหน้าตาของคนที่มีน้ำใจนะสี่ท่านนี้มีน้ำใจมากนะในการเล่นเกมเก้าอี้ออกสองตัวแล้วนะฮะ
ให้เราแยกมา แยกมา
อย่างว่าอยู่บ้านริวไม่มีใครเล่นด้วยใช่ไหม
ไม่ได้คุยกับต้นไม้อ่ะ
อ่ะ ถ้าพร้อมแล้ว music เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เอาละครับยังไงก็บอกแล้วนะครับคุณต้องเป็นคนเลือกว่าใครจะอยู่และใครจะไปครับ เอาละฮะอยู่ที่น้ำใจของคุณแล้วครับว่าคุณจะเลือกใครคุณเลือกคนนี้น้องคนนี้น้อยใจคุณเลือกคนนี้น้องคนนี้เสียใจแล้วแต่คุณนะครับผมเชิญครับ
เอาผู้ชายออกนะเอาผู้ชายออกเออเอาผู้ชายออก
พลังยาก นี่ไม่เป็นไรถ้าพี่ได้รางวัลเนี่ยเดี๋ยวพี่มาริวให้เงินสองพัน
ดันดันเป็นคนสองคนไง
เออโอ้โห
ใช่
โอ้โห